เมื่อวานสภามีการประชุมผ่านร่างพรบอากาศสะอาดค่ะ ซึ่งเป็นกฎหมายที่สำคัญมากๆ ก็อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้มะเร็งปอดกลายเป็นโรคที่ฮอตฮิตในหมู่คนไทยไปแล้วโดยเฉพาะภาคเหนือ กฎหมายนี้จะช่วยให้คนไทยมีอากาศสะอาดใช้ในการหายใจนะคะ เนื่องจากมันจะช่วยให้โรงงานต่างๆที่ปล่อยมลพิษทางอากาศต้องรับผิดชอบกับมลพิษที่ตัวเองปล่อย รวมถึงรัฐบาลต้องมีมาตรการในการหาอากาศสะอาดมาให้ประชาชนด้วย แต่ปรากฏว่าเมื่อวานที่มีการประชุมสภาเพื่อผ่านกฎหมายอากาศสะอาดเนี่ย สสของเพื่อไทยเข้าประชุมแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ก็คือหายไปประมาณเกือบร้อยคน ผลที่ตามมาคือสภาล่มเนื่องจากจำนวนสสไม่เพียงพอค่ะ ไม่เข้าประชุมว่าแย่แล้ว แต่ประเด็นที่พีคกว่านั้นคือสสที่เป็นคนเสนอร่างพรบอากาศสะอาดก็คือสสของเพื่อไทย เอ้า เองเป็นคนเสนอร่างพรบเองแล้วถึงวันโหวตเองก็ไม่เข้าประชุมกันเป็นร้อยเนี่ยนะ พีคกว่านั้นคือไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะมีการประชุมสภาเนี่ยโซเชียลมีเดียของเพื่อไทยยังทวีตเรื่องพรบอากาศสะอาดอยู่เลยอะเรื่องนี้ก็ได้รับเสียงด่าจากประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ อารมณ์ว่าพอไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วก็คือจะไม่ทำงานสสเลยเหรอ เอาจริงดิ นอกจากนี้สสเพื่อไทยในจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ย ก็เข้าประชุมเพียงแค่หนึ่งคนจากสี่คนนะคะ แถมยังมีหน้ามาให้สามด้วยนะว่าการที่จะทำให้สภาไม่ล่มเนี่ยเป็นหน้าที่ของสสฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่ฝ่ายค้าน เอาอีผี หน้าที่ของสสก็คือเข้าสภาไปผ่านกฎหมายเพื่อประชาชนเหมือนกันนี่ คือมันอุบาทอะจะเป็นฝ่ายค้านยังไงก็ยังเป็นสสปะ ก่อนที่จะบอกให้คนอื่นลาออกจากการเป็นผู้นำฝ่ายค้าน บอกให้คนในพรรคตัวเองเข้าประชุมสภาให้ได้ก่อนนะ